สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับเซตทำสกูชี่แล้วก็เป็นสกูชี่ที่มีแพ็กเกจนะคะอันคืออันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่นะคะ ก็มีโปรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็คือนะคะ ใครซื้อของเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ใครซื้อเซตทำสกูชี่1ชุดนะคะ ก็
ไปเกมนี้กัน
จะแถมสกูชี่มินิไปให้1ชิ้นนะคะ ถ้าซื้อ2ชุดก็แถม2ชิ้นนะคะ นี่นะสกูชี่ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีตำหนินะ คือมันไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่นะเป็นของที่ขายเอามาแถมเลยนะคะ มินิหมดแล้วนะคะ เอามาแถมหมดเลยนะ นี่นะคะ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะ
โอ้ย
นี่นะคะ
โอ
เอาของดีมา
ตา
แถมให้เลยนะ
โอตา
นี่นะคะ นี่นะคะ สมมุติว่าใครซื้อสกูชี่ที่แพ็กเกจอย่างนี้นะคะ แล้วก็ของแท้ของซันติอีแลนด์นะคะ ซื้อ1ชิ้นก็แถมสกูชี่มินิให้1ชิ้นนะคะ สมมุติว่าซื้อ2ชิ้นนะคะ ก็จะแถมสกูชี่มินินะคะให้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ นี่นะ ทุกราคาเลยนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็น ID Line ใหม่นะคะ คนสั่งเล่นเราจำได้นะคะ ไม่ต้องทักมานะคะ @afz3822r นะคะ อันนี้เติมแอดข้างหน้าด้วยนะ แอดนะ ไม่ค่อยโฟกัสเลย มันไม่ค่อยโฟกัสอะ นี่นะคะ @a นะคะ @afz3822r นะคะ รับโอนกสิกรกรุงไทยกรุงเทพไทยพาณิชย์นะคะ กสิกรใจดีมากๆเลยนะ จะได้ส่งของทันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ รับเติม True Wallet นะคะ แล้วก็รับ wallet แบบตู้บุญเติมนะคะ แล้วก็ รับโอน wallet แบบ500 บาทขึ้นไปเนาะต้อง500 บาทเนาะ แล้วก็รับบัตร True Money ค่าธรรมเนียม 14% นะ แล้วก็รับโอนตู้บุญเติมนะคะ ไม่รับปอนอแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเซตอย่างนี้นะ อันนี้เรามีแค่ให้เลือกแค่2เซตเท่านั้นนะคะ ไปขายต่อแล้วเอาสกูชี่ไปขายต่อกันได้เลยนะ อันนี้จะเป็นเซตแบบว่าไซส์จัมโบ้นะคะ สโลนะ นี่นะคะ เป็นจัมโบ้1แล้วก็มินิ1แล้วก็มินิ5อันนะคะ เซตละ160 บาทนะคะ ราคาเดิมและถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินปั้นให้2ชิ้นนะคะ นี่นะ เป็นดินปั้นตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นสี paint แบบดีนะ ชื่อว่าสี paint 3D นะคะ 3D แล้วก็เป็นภูกันแบบใหญ่นะคะ นี่นะตามนี้เลยนะคะ160 บาท มีให้เลือก2แบบนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะ นี่นะคะ เอาแบบไหนแคปไว้เลยนะ ต่อมานะคะเป็นพวกของแพ็กเกจนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น พายสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้งานเหมือนของแท้เลยนะ นุ่ม slow มันมากๆเลยนะ นี่นะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ150 บาทนะคะ คือแถมซื้อ2ก็แถม2ซื้อ3แถม3เลยนะคะ ซื้อ1แถม1นี่นะ เป็นตัวคูมะนะคะ150 บาท แล้วก็จะเป็นกล่องนมนะคะ อันนี้140 บาทนะคะ มี2หน้าตา แล้วก็จะเป็นแก้วกาแฟของดูซิโอนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชิ้นละ150 บาทนะคะ นี่นะ อันนี้จะมีให้เลือก2แพ็กเกจนะคะ150 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น Rabbit นะคะ เป็นกระต่ายนะแพ็กเกจของแบรนด์นี้ อันนี้แพ็กเกจน่ารักมากๆเลยนะ นี่นะคะ เป็นกระต่ายสีสตรอเบอรี่ตัวสีชมพู slow นะแต่มันอัดลมนะคะ180 บาทนะคะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นของสคิวแลนด์หรือว่าซินสีแลนด์นะคะ นี่นะ แบรนด์นี้เลยนะคะ นี่นะ slow มากๆเลยนะ เป็นหน้าแมวน้ำนะ อย่างนี้นะคะ slow นะคะ ตัวนี้เอาไปขายต่อคุ้มมากๆเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นของสตีแลนด์เหมือนกันนะคะ ราคา100 บาทเท่านั้น แถมสกุชชี่ฟรี1ชิ้นคุ้มมาก นี่นะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นของสคิวแลนด์เหมือนกันนะคะ เป็นกระต่ายนะ ตัวนี้แถมสกุชชี่คุ้มมาก ซื้อ1แถม1ตัวนี้นุ่ม slow ที่สุดแล้วนะ150 บาทค่ะ นี่นะ ต่อมานะคะเป็นเมลอนนะคะนี่นะ200 บาทเท่านั้นนะคะ แถมสกุชชี่ฟรี1ชิ้น แล้วก็ต่อมานะคะเป็นเค้กบอลนะ มันมีอีกสีหนึ่งด้วย มีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ มันอัดลมอ่ะ มันบีบไม่ค่อยจะได้นะคะ อันนี้มันจะ slow อยู่นะ แต่มันไม่ได้ slow มากมายนะคะ นี่นะ มัน slow นะ แต่มันอัดลม มันบีบไม่ค่อยได้เลย180 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแก้วกาแฟคิตตี้นะคะ140 บาท
โอเค โอเค
นี่นะ แล้วก็จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ
โอเค
นี่นะคะเป็นมีเป็นแท็ก Hello Kitty นะคะ แล้วก็เป็นบาเชนนะคะ ตัวนี้นะคะมีลายเส้นปี 2009 นะคะ มันไม่ค่อยโฟกัสเลย ตัวนี้ราคา100 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นของไม่แท้นะรู้สึกว่าจะของไม่แท้ อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะ แต่ว่างานก๊อปเหมือนมากๆ และ slow มาก แรงมากถ้าเกิดของจริงนะ อันนี้จะเป็นแมวกวักนะคะ140 บาท คือคุ้มเวอร์อะมีแพ็กเกจให้ด้วย ตัวนี้มีแพ็กเกจให้นะ แถมสกุชชี่ฟรี1ชิ้น แล้วก็จะเป็น ไอติมโคน My Melody นะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะ นี่นะคะราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะ คือแบบนุ่ม slow มากเลยนะ เป็นของอันนี้นะ ตัวนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เพื่อของแท้จะมีกลิ่นหอมนะคะ มากๆนะ แต่ว่าบางตัวก็จะไม่มีนะคะ ต่อมานะคะ 180 บาท แถมสกุชชี่ฟรี1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกไว้ให้นะ ตัวนี้ไม่ให้เลือกนะคะ เพราะมันดีเหมือนกันทุกชิ้นนะคะ เราคัดมาเนาะ ที่มีตำหนิเราไม่แถมให้นะคะ แต่ตำหนิโหดๆเราไม่แถมให้หรอก คือตัวนี้มันสโลว์นะ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ คือสโลว์มากเลย 180 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ อันนี้ของแถมเฉพาะคลิปของที่รีวิวในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ โปรสกุชี่ไม่แท้ที่ซื้อแบบว่าซื้อเกิน200 บาทขึ้นไปก็มีอยู่นะคะ มีอยู่ให้แค่เท่าไหร่นะ มีให้แค่4ท่านที่ต่อไปนี้ที่ลงคลิปไปนะคะ มีให้แค่4ท่านเท่านั้นนะคะ ใครโอนก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าเหลือแค่4ชิ้นนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องมีครบ 50 subscribe ประกาศกิจกรรมเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็เราไม่รับโปรโมทช่องแล้วนะคะ เพราะเราไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่นะคะ ต้องขายของเนาะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมแอด ID ใหม่ไว้กันด้วยนะคะ คนโกงเรารู้นะคะ ไม่ต้องแอดมา นี่นะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย